มาถึงคุณสมศรีบ้างคุณสมศรีก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเหมือนกัน
ข้อเข่าเสื่อมนะคะ
คุณหมอบอกสาเหตุไหมฮะว่าจากอะไร
ข้อเสื่อมแล้วต้องไปผ่าต้องผ่านะคะต้องผ่า
เอาเอาไมโครโฟนเอาไมโครโฟน คุณหมอบอกต้องผ่าเลยกี่ข้างครับ
ค่ะ ข้างขวาก่อนแล้วข้างซ้ายที่หลัง
เอาขวาก่อนแล้วซ้ายที่หลัง
ค่ะ
เสร็จแล้ว
ก็ ทานยาเนี่ยมาตั้ง รู้สึกจะแปดเดือนแล้วนะ
อืม
ก็คือลูกอะไปติดต่อโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ครับ
จะผ่าเดือนเมษา
เมษาที่ผ่านมา
ใช่
อืม
โรงพยาบาลที่บ้านแพนอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเราเบิกได้แต่ว่าเราเสียแค่หมื่นห้าสดๆลูกเขาก็ไปติดต่อเรียบร้อยละ
อืมอืมเตรียมใจแล้วล่ะเตรียมเงินเตรียมงบประมาณทุกอย่าง
เตรียมใจละ เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ
กะผ่าเลย
แม่ก็กินเนี่ยยาเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้บอกลูกหรอกไปมาลูกสะใภ้ก็เลยบอกอ้าวแม่ ทำไมไม่ต้องผ่าแล้วเนี่ยบอกเนี่ยเขาบอกว่าลูกชายให้ไปผ่า
ตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยเดินไม่ได้เลยหรือ
ไม่ได้เลยแบบปวดมากอ่ะ
ปวดบวมไหมฮะ
ปวด บวมค่ะแล้วหน้าก็จะแดงด้วยเพราะเรามีความดันด้วยหัวใจด้วย
โอ้ทั้งความดันทั้งหัวใจด้วย
ค่ะหัวใจด้วย
อ่าฮะ
บวมมาก
ปวดขนาดโก่งเลยไหมฮะ
โกงค่ะโทษนะนี่ยังโกงนี่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นละ คือไม่ต้องนี่เลยนะคะเนี่ย
เพราะว่าอาการของคนที่ข้อเข่าเสื่อมจะมีลักษณะเข่าโก่งใช่ไหมครับอาจารย์นำไพครับ
โกงแล้วจะปวด
ค่ะก็คือกระดูกอ่อนที่รองอะนะฮะ
โกง
อืม
ที่รองอยู่ระหว่างกระดูกสองกระดูกมาชนกันนะนะฮะ
เออ
ตรงนั้นอะมันจะเสื่อม
ครับ
พอเสื่อมพอเสื่อมแล้วถ้ากระดูกไปสีกันเมื่อไหร่มันก็จะเกิดการอักเสบบวมนะฮะ
เจ็บ อืม
ทีนี้ตอนนี้อยากจะพูดความรู้ใหม่ที่อาจารย์พิเชษฐ์เพิ่งเสนอมาเรื่องคอลลาเจน
ครับ
นะฮะ ก็คือว่า บัวบกที่อาจารย์พิเชษฐ์เขาทำเนี่ยนะฮะ
อืม
อาจารย์พิเชษฐ์บอกว่ามันสามารถช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนได้ทุกชนิด
อ๋อเหรอฮะ
ตั้งแต่หนึ่งถึงห้า
อืม
ทีนี้บริเวณกระดูกอ่อนที่เข่าหรือตามข้อต่อต่างๆเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
คอลลาเจนที่สำคัญที่เป็นตัวประกอบของกระดูกอ่อนตรงนี้คือคอลลาเจนสอง
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้อาจารย์สิริวัลเขาพบว่า ถ้าอะไรก็ตามเสริมสร้างคอลลาเจนสองได้มันจะแก้ข้อเข่าเสื่อมได้
อ๋อ เพราะนั้นก็เป็นสาเหตุที่ ไอ้บิมสูตรสีอะไรนะที่ที่
สีชมพูค่ะ
สีชมพูที่
ค่ะ
ครับ
ทานกันเนี่ยก็มีส่วนทำให้เสริมสร้างคอลลาเจนซึ่งก็เป็นส่วนประกอบของ
ทาน
ของกระดูกอ่อนที่รอง
กระดูกอ่อน
ครับ
ที่รองกระดูกสองท่อนอยู่เนี่ยนะฮะ
รองอยู่ ใช่ใช่ฮะ
ครับ อันนี้คือส่วนที่ทำให้ ฟื้นฟูกลับสู่สภาพเดิม
ครับ
แต่ไอ้ส่วนที่แก้ปวด
อืม
นะส่วนที่กินแล้วปวดตอนต้นเนี่ยมันหายไปค่อนข้างจะเร็ว
อ่าฮะ ครับ
ก็เพราะการปรับ เม็ดเลือดขาว ปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
อืม
หยุดสร้างไอสารที่มันจะทำให้เกิดอาการปวด
ปวด
พวกที่ interleukin one
ครับ
พวกที่ interleukin หกนะครับ ซึ่งพวกนี้จะทำให้อาการอักเสบรุนแรงขึ้นนะครับ
อ่า อืม
แม้กระทั่ง interleukin สิบเจ็ดก็ดี
ครับ อืม
พวกนี้จะลดลงจากการกินแคปซูลตัวนี้ เพราะในช่วงต้น แม้ก่อนที่จะมีการสร้างคอลลาเจนขึ้นมา
อืม
มีการสร้าง cartilage ขึ้นมา
ครับ
กระดูกอ่อนขึ้นมาเนี่ย
กระดูกอ่อน
มันจะมีการลด สิ่งที่เม็ดเลือดขาวหลั่ง
ครับ
แล้วไปทำลายทำลายเนื้อเยื่อ
อืม
แล้วก็อาการปวดมันเมื่อมันหยุด
ครับ
นะมันก็มันก็หยุดกับอาการปวดลงนะครับ
ตอนนั้นนี่คือปวดจนไม่ไหวละ
ไม่ไหวกลางคืนนอนก็ปวดมากค่ะเนี่ยปวดมากเลยกลางคืนนอนเนี่ย
อ่า ปวดอยู่นานแค่ไหนครับ
โอ้เป็นเดือน
เป็นเดือน
ค่ะ
หมอบอกต้องผ่าละเมษานี้
ต้องผ่า
เสร็จแล้วยังไงดีฮะ
ก็
ลูกเอามาให้ทาน
เพื่อนอะน้องเขามาทานเขาแนะนำมาตอนนั้นเคยมาครั้งหนึ่งแล้วไง
อ่า
แล้วก็ทานไปเรื่อยๆ
ทานอยู่นานเท่าไหร่ครับจนจน
เจ็ดแปดเดือนแล้วนั้นทานมาเนี่ย
หมายถึงว่าตอนตอนเมษาเนี่ยต้องผ่า
ตอนแรก ตอนแม่ ตอนเมษาเนี่ยเหรอ
ตอนเมษาที่นัดจะผ่า
เช้าสองเย็นสอง
หมายถึงว่านัดหมอแล้ว
ลูกชายอ่ะเขาไปนัดหมอแล้วเขาไปติดต่อหมอเรียบร้อย
ว่าเมษาแล้วคุณพี่สมศรีเริ่มทานตอน
ค่ะ ทานก่อนเมษาอีก
ก่อนเมษา
เพราะนี่ทานมาประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วน่ะ
ทานก่อนเมษาอยู่นานแค่ไหนครับจนถึงถึงเมษา
ก่อนหลายเดือนแล้วค่ะ
หลายเดือนด้วยเออพอถึงวันนัดหมอ
ค่ะ ลูกชายเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไปนัดพวกเพื่อน หมอเขาก็เอาใบส่งถามเราประวัติเรามาที่พระมงกุฎเขาก็ขอเราก็ไปขออาจารย์ปรีชามา
อืม
มาบอกว่าเอาไปเขาก็เอาไปแล้วเขาไปติดต่อโรงพยาบาลนี้เขาจะผ่าแค่วันละหกคนเองนะ
ครับ อืมอืมอืม
แต่อยู่ตรงบ้านแพนน่ะเป็นโรงพยาบาลเอกชนน่ะ
อ่าฮะ ครับ
พอนี่ไปกลับมาใหม่ไม่ต้องไปละ
หมายถึงยังไงฮะ
คือว่าเราไม่ต้องไปโรงพยาบาลไงเพราะเรากินไอ้นี่มาเช้าสองเย็นสองอะไรอย่างเงี้ย
คือก่อนหน้าที่จะเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยทานบิมไปแล้วประมาณเอาผมตีซะว่าสองเดือน
สี่กระปุกได้
สี่กระปุก
สามสามสี่กระปุกอ่ะ
สามสี่กระปุกก็น่าจะมีสักสองสามเดือน
ค่ะ
สองสามเดือนก่อนหน้าที่จะเข้าเข้ารับการผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
แต่พอถึงวันนัดไม่ไป
ไม่ไปเพราะว่าแม่เดินได้แล้วปกติ
ปกติดี
ค่ะ
ตอนนี้ไม่เจ็บไม่ปวดไม่บวม
ไม่ไม่บวมค่ะแล้วไม่ต้องผ่าแล้วไปหาหมอก็เราก็ไปหาหมอกลับไปหมอที่พระมงกุฎบอกว่า ป้าป้าดีไม่ต้องผ่าแล้วนะ
หมายถึงว่านัดไว้แล้วก็ไม่ผ่า
ไม่ผ่าไม่ต้องผ่าแล้วคือเราไปแล้วดีแล้วไง
มีทานอะไรอย่างอื่นไหม
ไม่มีค่ะก็ทานยาหมอกับทานไอ้เนี่ยกระปุกสีชมพูเนี่ย
จากเมษามาถึงตอนนี้ก็น่าจะสักประมาณ
พฤษภาสามสี่เดือนสี่เดือนสี่เดือน
สี่เดือน ไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีค่ะปกติ
เดินเหินได้ปกติ
ได้ค่ะ
ใช้ชีวิตคุกเข่าไปไหว้พระทำอะไรได้หมด
ได้ค่ะ
ไม่ไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนต่อก่อนเลยเหรอฮะ
ไม่เจ็บค่ะเมื่อก่อนจะคุกเข่าไม่ได้เดี๋ยวนี้คุกเข่าได้ นี่ยังไปไหว้พระไปโยเลอะไรไปได้ตลอดเลย
โยคะได้ไหมฮะ
โยคะไม่ได้ค่ะ เมื่อก่อนนั่งขัดสมาธิไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้นั่งได้
อ๋อเดี๋ยวนี้นั่งขัดสมาธิได้อ๋ออาจารย์ครับ
ได้ค่ะ
แล้วยังทานยาที่หมอให้อยู่หรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ได้ทานแล้วค่ะลดแล้วค่ะ แล้วเรา
ยาที่คุณหมอให้ก็ไม่ได้ทาน
หาแต่ขวดสีชมพูนี่เราก็ทานแค่กลางคืนก่อนนอน ค่ะสองเม็ดเมื่อก่อนวันละสี่ เดี๋ยวนี้สอง
อ๋อ อาจารย์ครับ น่าจะเป็นสาเหตุไหมฮะที่เราคุยกันว่าไอ้สีสูตรสีชมพูมันเข้าไปช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนทำให้กระดูกมันเพิ่มขึ้นมาแต่ผมสงสัยว่าทำไมมันเร็วขนาดนั้นนะ
คุณต้นก็ตอบได้
ไม่
เมื่อกี้มาถามผม
ไม่
คุณ
เนี่ย
แต่มือหมอ
คุณต้นก็ต้องการคำ
แหม อาจารย์ก็
ต้อง
ผมตอบแล้วเดี๋ยวใครจะมาเชื่อล่ะ
นั่นนะเพราะคุณต้นเนี่ยอยู่กับเราสามปีคุณต้นได้ยินคำตอบเหล่านี้มานาน
แต่มันเร็วมากใช่ไหมอาจารย์
ใช่อ๋อก็คือจริงๆมันมันฟังดูแล้วมันมันค่อยน่าไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะ
ครับครับ
แต่นี่นี่คือเหตุการณ์ที่เราเราเจออยู่เรื่อยๆผมก็ต้องบอกว่าวันครั้งแรกผมก็แปลกใจนะ
อืม ครับ
อย่างเช่นคนแรกที่มาพูดเช่นนี้คือคุณสุรพล
อ่า
คุณสุรพลเนี่ย เดินแทบจะไม่ได้แล้วนะ
ไขว่ห้างแกยังต้องใช้อย่างเงี้ยแกจะเอากางขาแกแกทำผมยังจำแกได้เลยฮะ
แล้ว ครับ อ่า แล้วก็มาฟังการบรรยายวันพุธบอกเดินไม่ค่อยได้
เออ
พอวันอาทิตย์กลับมาบอกเดินมาเดิน show off เลยนะเดินให้เห็นเลยนะ
อืม อืม
แล้วบอกเนี่ยเพียงอันนั้นคือเวลาแค่สี่วันเท่านั้นเอง
ครับ
แต่เขาอย่างที่บอกคุณสุรพลบอกว่าถ้าจะเชื่อผมนะนี่ไม่ใช่หวยนะสี่สี่สี่คือคุณสุรพลกินเช้าสี่เม็ดกลางวันสี่เม็ดก่อนนอนสี่เม็ดนะครับแต่ผมบอกว่าอย่าไปทานขนาดนั้นเลยนะครับเอาเบาๆสบายๆดีกว่าอย่างคุณสุรพลเนี่ยแกแกแกใจนักเลงไง
อยู่เลย ครับ อ่า
อพอฟังแล้วก็บอกว่าเออไม่มีอันตรายแกแกฟัน
พิสูจน์ไงแกชอบพิสูจน์
เลยเลยสิบสองเม็ดเลยนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่
อืม ครับ
เราก็โชคดีนะฮะว่าสูตรที่เราทำขึ้นมาก็หวังที่จะได้ช่วยคนแล้วมันก็ได้ช่วยคนจริงๆแต่ผมอยากจะเน้นเพียงว่า
อืม
ในขณะที่เราปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลเนี่ยเราต้องแน่ใจว่ามันเป็นการปรับภูมิคุ้มกันสมดุลจริงๆไม่ใช่เป็นการไปกดภูมิ
ครับ
ไม่ใช่เป็นการไปกดภูมิคุ้มกัน
อืม
คือกดภูมิมันก็เหมือนกับกดอาการปวด
ครับ
ก็เหมือนกับกินสเตียรอยด์นั่นแหละนะครับ
อืม
ผมมีความเป็นห่วงอย่างยิ่งเพราะว่ามีหลายๆคนนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนซึ่งบางคนเคยอยู่กับเรา
ครับ
แล้วก็ไปทำลักษณะที่กดภูมินะฮะ
อืม
มันก็ดีขึ้นเร็วอะนะฮะแต่ระวังนะ อันอะไรจะตามขึ้นมากินกดภูมิอยู่บ่อยๆนะครับ
คือการกดภูมิมันก็เป็นหลักการของยา
ครับ
แผนปัจจุบัน
ครับ
บางชนิดที่ใช้ในการรักษาโรค
ทีนี้ ทีนี้เมื่อภูมิโดนกด การป้องกันตัวเองภูมิป้องกันตัวเองของเรา
มันก็จะต่ำไปด้วย
มันมันก็ต่ำไปด้วย
อืม
เอช วัน เอ็น วัน มารับประกันได้คือคนแรกที่จะเจอ
ครับ
นะฮะก็จะมีอาการป่วยได้ง่ายที่สุดติดเชื้อง่ายที่สุดเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการที่ใครก็ตามที่มา
ติดเชื้อง่ายขึ้น เป็นหวัดง่าย
เรียนรู้จากเราเราคิดว่าเรียนรู้แล้วนะไปทำแบบเดียวกันแล้วก็บอกว่าโอ้เราก็สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลจริงๆลองไปดูเถอะมันไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล
อืม ครับ
มันเป็นกระบวนการกดภูมิที่เรียกว่า
อืม
immunosuppressive
ครับ
ซึ่งสเตียรอยด์ก็ทำเช่นนั้นแต่เราก็รู้ว่าสเตียรอยด์มันกินทีแรกมันผลดีมากระยะยาวเป็นยังไงล่ะครับ
อืม คือเป็นการบิดเบือนหลักการที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ การสร้างภูมิคุ้มกันต้องให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล นะที่สมดุล
ก็คือสุดท้าย
balancing immunity
ร่างกายเราจะแข็งแรงด้วยตัวเราเองและมันก็จะสามารถรักษาโรคทุกวันนี้มีผลข้างเคียงอะไรไหมฮะพี่สมศรี
ไม่มีค่ะ
ไม่เจ็บไม่ป่วย
ไม่เจ็บไม่ปวดความดันก็ลดลงมา จาก มีครั้งหนึ่งสองร้อยสองอะปกติความดันจะเหลือตัวบนนั้นร้อยเก้าสิบสอง
ร้อยเก้าสิบสอง
ตัวล่างร้อยเจ็ดสิบหก
ก็สูงนะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้ปกติแล้วเดี๋ยวนี้ตัวบนเหลือร้อยเจ็ดสิบสามตัวล่างเหลือ เจ็ด ตัวตัวล่างเหลือเจ็ดสิบสามตัวบนอ่ะเหลือร้อยเจ็ดสาม
บนเหลือร้อยเจ็ดสาม
ตัวล่าง
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบสามหรือร้อยสิบสาม
ร้อยเจ็ดสิบสามค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบสามก็ยัง
ก็ยังสูง
ตัวบน
สูงนะ
อยู่นะยังสูงอยู่
เออ
แต่นี่คือปกติค่ะเพราะว่าปกติความดัน
ตัวล่างเหลือสองตัวป่ะฮะ
ตัวล่างสองตัวเนี่ยเหลือเจ็ดสิบสาม
โอ้ดีแล้วฮะ
ณปัจจุบันนี้
เอออยากให้มันโต๊ดนะฮะกลับกันนิด
เพราะว่าปกติเนี่ยความดันเนี่ยร้อยเก้าสิบสองมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะเนี่ย และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่าร้อยสองหมอบอก
เออ
ป้าไม่เป็นไรเหรอบอกอ๋อไม่เป็นไรปกติค่ะ
ดีแล้วฮะดีแล้วฮะก็ขอให้ข้อเข่าด้วยก็หายไปแล้วก็ความดันค่อยๆลดลง
ค่ะ
คุมลงอีกนิดหนึ่งนะฮะ
เราก็คิดว่าเราปกติแล้วเรายังบอกหมอบอกปกติแล้วค่ะเนี่ยเพราะว่ามันลดลงมากอ่ะ
แต่มีความสุขละ
ค่ะ
นะฮะไม่ต้องผ่าก็ดีแล้ว
หัวใจก็ดีขึ้น
นะฮะ
หัวใจก็ดีแบบนี้เพราะนี่เป็นเส้นเลือดตีบสองเส้น
อ๋อด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ตรวจล่าสุดก็
ก็ดีแล้วปกติ
ปกติดีนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ